หมอยงเผยเข็ม 3 มาแน่ตอนนี้กำลังเร่งวิจัยอยู่ขอโทษที่หายไปนานเพราะไปมัวเก็บขยะอยู่ วันที่ 3 กันยายนศาสตราจารย์นายแพทย์ยง ภู่วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าโควิด -19 วัคซีนจากการระบาดของสายพันธุ์เดลต้ากระจายไปทั่วโลกอย่างรวดเร็ว ประเทศที่ฉีดวัคซีนเป็นจำนวนมาก 80% ในผู้ใหญ่แล้วเช่นอิสราเอลซึ่งมีประชากรเพียง 9 ล้านคน มีผู้ป่วยต่อวันเป็นพันและเข้าสู่หลักหมื่นแล้วเมื่อเปรียบเทียบต่อประชากรแล้ว มากกว่าประเทศไทยเสียอีกในอเมริกาเองก็มากกว่าแสนต่อวันแล้วอัตราการเสียชีวิตลดลงก็ยังวันละประมาณ 1,000 จากข้อมูล CDC's COVID Data Tracker วันที่ 2 กันยายนมีผู้ป่วยใหม่ 153,728 คนเสียชีวิต 1,209 ราย ประเทศไทยเองก็เป็นสายพันธุ์ไวรัสเดลต้าเกือบทั้งหมดมาเป็นเดือนแล้ววัคซีนที่ใช้อยู่ในโลกนี้ จะลดประสิทธิภาพในการป้องกันลงแต่ยังสามารถลดความรุนแรงของโรคได้และลดอัตราการเสียชีวิต ขณะนี้ผู้ที่เสียชีวิตส่วนใหญ่เป็นผู้ที่ยังไม่ได้รับวัคซีนเราจึงต้องรีบให้วัคซีนในกลุ่มเสี่ยง และสตรีตั้งครรภ์เรายังมีความหวังว่าถ้าอัตราการให้วัคซีนเป็นอย่างขณะนี้และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น เราก็สามารถที่จะลดอัตราการเสียชีวิตลงได้ทีมของเรายังมุ่งมั่นในการทำการศึกษาวิจัย การใช้วัคซีนตามทรัพยากรที่เรามีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดการศึกษาวิจัยขณะนี้กำลังศึกษาว่าจะให้ เข็มที่ 3 อย่างไรจึงจะมีประสิทธิภาพสูงสุดและใช้ทรัพยากรที่น้อยที่สุด ที่จะป้องกันสายพันธุ์ที่เปลี่ยนไปเพื่อเตรียมรองรับการให้วัคซีนเข็มที่ 3 ที่จะต้องใช้ในอนาคตอย่างแน่นอนขอโทษด้วยที่หายไปนานเพราะไปมัวเก็บขยะอยู่ #หมอยง